บ้านเจ็ดไร่ แม่อี๊ดดวงใจ นักแสดงรุ่นใหญ่พูดวันละสิบคำ ยกลูกให้เพื่อนค้ำคอ ทิ้งบ้านเจ็ดไร่กลับมาอีกทีเข้าอยู่ไม่ได้ เปิดเรือนหอ สามสิบ ปี แม่อี๊ดดวงใจ ฝันอยากเป็นแม่ชี แต่สวยต้องตาจนได้เป็นนางเอก เปิดบ้านพื้นที่เจ็ดไร่ แม่อี๊ดและเหล่าเพื่อนๆพาชม เผยบ้านเรือนหอหลังแต่งงาน แต่สามีต้องย้ายไปทำงานที่เชียงใหม่ เลยทิ้งบ้านเรือนหอไป สามสิบ ปี กลับมาบ้านโทรมมาก เห็นที่เลยจะเตรียมสร้างบ้านใหม่ ในพื้นที่มีบ้าน สามถึงสี่ หลัง ดวงใจหทัยการเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ที่โรงพยาบาลวชิระ ชื่อเล่นอีท พื้นเพเป็นคนกรุงเทพ อาศัยอยู่ละแวกอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ วงการบันเทิงกับตัวของคุณอีทนับว่าเป็นอะไรที่ห่างไกลกันมาก จนแม้แต่ตัวเธอยังเอ่ยปากออกมาว่าไม่เคยชอบ แท้จริงแล้วความฝันของเธอคือการเป็นแม่ชี เป็นครูหรือเป็นพยาบาล ทว่าชะตามนุษย์ย่อมมีสิ่งให้เราๆต้องอัศจรรย์ใจอยู่เสมอ หลังจากที่คุณอีทจบการศึกษาแต่ไม่รู้จะเดินไปทางไหน พอดีกับที่เพื่อนของพี่สาวชักชวนเธอไปเยี่ยมบ้านของคุณนงลักษณ์โรจนพันธ์ นักร้องและนักแสดงประจำช่องสี่บางขุนพรหม เมื่อคุณแต๋วพบกับคุณอีทก็ถูกใจในหน้าตาความสะสวยของเธอเป็นอย่างมาก จึงเข้ามาทาบทามให้คุณอีทแสดงละครโทรทัศน์เรื่องยอดมวยไทยในบทของน้องสาวนางเอก ซึ่งตอนนี้ยังหาตัวแสดงไม่ได้ คุณอีทขอทางคุณแต๋วไปคุยกับทางครอบครัวซะก่อน ซึ่งทางครอบครัวก็ไม่ได้ขัดอะไร รู้ดังนั้นคุณแต๋วจึงบอกให้สองวันถัดมาให้คุณอีทมาที่บ้านของตน แล้วเธอจะพาคุณอีทไปส่งยังกองถ่าย จุดเริ่มต้นในวงการการแสดงของนางสาวดวงใจจึงเริ่มต้นขึ้นณตอนนั้น คุณอีทมีผลงานทั้งทางจอเงินและจอแก้วควบคู่กันไป โดยทางจอแก้วคุณอีทมักจะได้รับบทนำหรือนางเอกร่วมกับคุณนิรุตศิริจัญญา ผลงานละครที่โด่งดังอาทิ เรื่องผู้กองยอดรัก คู่กับคุณนิรุตและเรื่องฉุยฉาย และเชื่อว่าคงจะไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับนักแสดงมากฝีมือแม่อีทดวงใจที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปี ก็ยังคงเห็นหน้าตาผ่านจอทีวีอยู่เสมอ และเป็นที่ฮือฮาหลังจากที่แม่อีทเป็นอีกหนึ่งคนที่ยอมมาเปิดใจถึงเรื่องที่ตนยอมเสียสละเป็นแม่อุ้มบุญให้กับคู่สะใภ้คุณอุมลชาสกุลไทย โดยเรื่องราวดังกล่าวเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว คุณอุเป็นคนหนึ่งที่ใช้วิธีอุ้มบุญเพื่อให้มีพระเพื่อนชุติมนต์ ถึงแม้ไม่ได้มีลูกด้วยตนเอง แต่คุณอุก็รักลูกพระเพื่อนมาก ซึ่งแม่อีทได้เล่าผ่านรายการสมาคมเมียจ๋าว่า ช่วงนั้นคุณอูเห็นน้องพระเพื่อนถึงกับร้องไห้น้ำตาร่วงด้วยความยินดีเลย แม่อีททำใจตั้งแต่แรกแล้ว เพราะของสิ่งนี้ไม่ใช่ของเรา เขาเพียงแค่มาฝากแม่ฟูมฟัก แม่อีททำใจได้ แต่สามีของแม่อีททำใจไม่ได้ วันที่ไปเซ็นสัญญามอบลูก สามีของแม่อีทถึงกับเป็นลมเลยทีเดียว แม่อีทยอมรับว่าไม่อยากครองเรือน ช่วงดูใจก็ต้องไปดิสโก้เทคกับเขาหลายครั้ง ถามว่าอยู่กันมา สี่สิบ กว่าปีไม่เคยมีปัญหากันเลย แม่อี๊ดยอมรับว่าต้องมีแต่แม่ เป็นคนที่มีแล้วต้องคุย ถามว่าเรื่องที่ทนไม่ได้ต้องเคลียร์ แม่อี๊ดเผยเขาชอบเข้าสังคม ถ้าหนักไปก็จะบอกว่าดิฉันมีเรื่องจะปรึกษา พักนี้รู้สึกจะสังคมจัดไปหน่อย ถ้าเผาซะบ้างก็จะครอบครัวสุขสันต์